สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดู วันนี้ที่ยังเหลือของหนัง สิบหก มม ภาคสดๆ เรื่อง ตำหนักเพชร นำแสดงโดยมิตรเพชรา เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่โรงหนัง เอ็มไพร์ วันนี้ที่ยังเหลือก็คือเหลือใบปิดหนัง เหลือแผ่นโชว์การ์ด แล้วก็นี่คือสูจิบัตรหนัง สมัยนั้นเล่มละ สอง บาทครับ แล้วก็ยังมีฟิล์มหนัง สิบหก มม อีกหนึ่งม้วนนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า นาที เจ้าของฟิล์มก็คนด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านขวาคุณอานนท์เทเตอร์ไปยืมมาให้เราเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจากนั้นอาจารย์จรัสจันทร์พรหมรัตน์ก็นำมาให้เลขาแตงนะครับ และนอกจากนี้อาจารย์จรัสยังให้บทพากย์หนังเรื่องตำหนักเพชรมาให้เราดูด้วยนะครับ นี่ หน้าที่ ห้าสิบสอง ของบทพากย์หนังแล้วนะครับ ให้สังเกตที่ข้อความด้านท้ายนะครับ ลงวันที่ไว้ว่าวันที่ สาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ของพยงภาพยนตร์จังหวัดอุบลราชธานี ตำหนักเพชรนั้นฉายครั้งแรกในกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ แต่ว่าหนังกลางแปลงที่จังหวัดอุบลราชธานีนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ยังฉายเรื่องตำหนักเพชรอยู่นะครับ ซึ่งบทพากย์ชุดนี้ก็เป็นบทพากย์ที่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ตามเนื้อฟิล์มที่เหลือจริงๆของฟิล์มในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ และฟิล์มตำหนักเพชรม้วนนี้นะครับ เราไปพบอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับ สภาพฟิล์มก็โดนความชื้นนะครับ ภาพจะลอกๆอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้แหละครับ ส่วนบทพากย์หนังนั้น อาจารย์จรัสจันทร์พรหมรัตน์ได้มาจากที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นบริการหนังเก่า ชื่อว่าบริการน้ำเพชรภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ในสำเนาบทพากย์นั้นยังมีชื่อของบริการนาฏนิวัฒน์ฟิล์มพิมพ์ไว้ด้วยนะครับ พอผมเห็นชื่อนาฏนิวัฒน์ฟิล์มนั้นผมนึกไปถึงสมัยที่ผมยังเป็นนักเรียนชั้นมัธยมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เห็นคุณนาฏนิวัฒน์ฟิล์มนี่แหละครับ ไปหาฟิล์มหนังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ตอนนั้นที่จังหวัดสุรินทร์น่ะหนัง สิบหก มม ภาคสดๆเนี่ยแทบจะหมดไปแล้วนะครับ แต่คุณนาฏนิวัฒน์ฟิล์มนี่ไปตระเวนหาฟิล์มที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็อาจจะตระเวนหาฟิล์มไปทั่วเขตภาคอีสานนะครับ เพื่อไปกว้านเอาฟิล์ม สิบหก มม ทั้งหมดนั้นกลับมา แล้วจากนั้นคุณนาฏนิวัฒน์ฟิล์มก็จะใช้วิธีฉายหนังดูตัดต่อฟิล์ม แล้วก็นำบทพากย์ภาพยนตร์นั้นมาพิมพ์ขึ้นใหม่นะครับ บางครั้งก็ใช้วิธีขีดทับ เพื่อให้ใช้ภาคสดๆได้ในยุคที่คุณนาฏนิวัฒน์ฟิล์มทำเป็นยุคสุดท้ายอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ ฟิล์มทั้งหมดที่คุณนาฏนิวัฒน์ฟิล์มกว้านมาได้นะครับ เห็นบอกว่าเป็นหนัง สิบหก มม หลายสิบเรื่องเลยนะครับ ที่เก็บไว้ที่บ้านนั้นเสียหายหมดนะครับ เพราะว่าน้ำขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ฟิล์มนั้นโดนน้ำเสียหายหมด สมัยที่คุณโต๊ะพันธมิตรทำ วี ซี ดี โครงการคิดถึงหนังไทยนะครับ ทำหนังไทยเก่าๆ ก็ไปหาคุณนาฏนิวัฒน์ฟิล์มที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ปรากฏว่าคุณนาฏนิวัฒน์ก็เล่าให้ฟังอย่างที่ผมเล่ามานี่แหละครับ แล้วก็เหลือฟิล์มหนังมิตรชัยบัญชาอยู่เรื่องเดียวนะครับ ที่รอดออกมาได้ ก็คือเรื่องพระจันทร์แดง ซึ่งคุณโต๊ะพันธมิตรนำมาทำเป็นแผ่น วี ซี ดี ออกไปแล้วนะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าฟิล์มหนังเรื่องตำหนักเพชรที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นั้นน่าจะเป็นฟิล์มที่คุณนาฏนิวัฒน์ฟิล์มถือไว้ที่สุราษฎร์ธานีเป็นมือสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นฟิล์มที่ต้องมีสามม้วนจบนะครับตามเกณฑ์หนังในสมัยนั้นที่ต้องตัดต่อให้เหลือแค่สามม้วนหรือสองม้วนจบนะครับ แต่ว่าฟิล์มที่คุณอานนท์เทเตอร์ไปพบมาคือม้วนที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นั้นถูกโชว์ไว้ในร้านขายกาแฟอยู่ม้วนเดียวนะครับโชว์อยู่ในร้านขายกาแฟ คุณอานนท์เทเตอร์ไปส่องๆดูแล้วมองเห็นเป็นมิตรชัยบัญชาก็รีบโทรศัพท์มาบอกพวกเราว่าอยากได้ไหมจะขอยืมมาให้นะครับ แล้วก็ไปยืมมาให้เราฉายทำไฟล์ภาพภาพก็จะเป็นอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับก็คือฟิล์มโดนความชื้นแล้วก็ภาพจะลอกนะครับแต่ยังลอกออกไม่หมดนะครับ วันนี้ที่ยังเหลือของหนังไทยสิบหกมมเรื่องตำหนักเพชรก็คือเหลือฟิล์มม้วนนี้จริงๆแหละครับม้วนเดียวเท่านั้นแหละครับที่ท่านจะได้ดูซึ่งวันนี้ผมจะฉายให้จบม้วนเลยนะครับประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับท่านที่ทนดูได้ก็ทนดูหน่อยนะครับท่านที่ทนดูไม่ได้ก็คงจะต้องปิดไปนะครับเพราะว่า ภาพจะลอกลักษณะนี้เกือบทั้งเรื่องนะครับแล้วก็ มีการสลับภาพด้านซ้ายด้านขวานะครับเดี๋ยวค่อยๆดูนะครับเราจะดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตำหนักเพชรนั้นมิตรชัยบัญชาจะเล่นเป็นรุ่นพ่อแล้วนะครับนี่คือคุณประจวบคุณธานินทร์อินทรเทพนะครับ เป็นนักร้องนะครับในเรื่องนี้ก็จะร้องเพลงด้วยนะครับอ่านจากบทพากย์หนังก็มีชื่อเพลงที่ร้องนะครับจริงๆหนังเรื่องตำหนักเพชรที่ยังเหลืออยู่อีกสองชิ้นที่เราไม่พูดถึงวันนี้ก็คือเหลือเพลงนะครับเพลงตำหนักเพชร ร้องโดยคุณจินตนาสุขสถิตแล้วก็เพลงที่คุณ ธานินทร์อินทรเทพร้องในเรื่องนี้แหละครับอีกเพลงหนึ่งนะครับอยู่นะครับแต่ว่า ผมไม่กล้าเปิดลงไปในหนังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เสียงอีกนะครับก็จะให้ดูแต่ ภาพจากฟิล์มภาพยนตร์นะครับเห็นคุณธานินเดินเข้าไปแล้วนะครับ คุณกิ่งดาวนะครับ แล้วก็คุณประจวบฤกษ์ยามดีคุณมิตรชัยบัญชากิ่งดาวนั้นกิ่งดาวดารณีนะครับที่เป็นอดีตแฟนของคุณมิตรชัยบัญชานะครับ ตอนนี้ผมกำลังดูภาพอยู่ก่อนนะครับว่า สลับข้างกันไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวคอยต้องคอยสังเกตนะครับ วิธีสังเกตว่าภาพสลับข้างหรือไม่นั้นนะครับให้ท่านสังเกตการใช้นิ้วมือ การใช้มือของตัวละครนะครับ ตัวละครส่วนใหญ่จะถนัดมือขวานะครับเราจะเห็นที่หน้าจอเป็นมือซ้ายนะครับ หรือไม่งั้นก็ดูกระเป๋าเสื้อก็ได้นะครับเห็นไหมครับกระเป๋าเสื้อคุณประจวบ มองเห็นไหมครับลอกๆนะครับกระเป๋าเสื้อคนเรา เวลาใส่ ที่ตัวเรานั้นจะอยู่ด้านซ้ายนะครับแต่ว่าในจอหนัง จะเห็นอยู่ด้านขวานะครับนี่ตัดสลับนะครับเห็นคุณ ธานินทร์อินทเทพนะครับกับคุณบุษกรสาครรัตน์นะครับขับรถนะครับ ก็อันนี้น่าจะถูกทางอันนี้ผิดทางแล้วล่ะครับเห็นไหมครับเพราะว่าเวลาเราขับรถ คนขับรถที่เรามองเห็นจะต้องอยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็ขับรถไปในถนนนะครับ เป็นการถ่ายนอกสถานที่นะครับ แล้วก็ออกมาตรงนี้เลยครับเฉี่ยวคนครับ รถแท็กซี่เฉี่ยวนะครับ ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับนี่คือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ของหนังเรื่องตำหนักเพชรนะครับ คุณธนินลงมาจากรถนะครับแล้วก็ น่าจะไปต่อว่าคนขับรถแท็กซี่นะครับดูหน้ายังไม่ออกนะครับว่าเป็นตัวประกอบใครนะครับ แล้วก็ถูก เพื่อนที่มาด้วยห้ามนะครับแท็กซี่ก็ไปแล้วครับ <laughs> ไปก็ได้โอ้เลขทะเบียนชัดเลยนะครับ หนังสิบหกมมสมัยก่อนนั้นต้องพากย์กันสดๆนะครับนี่ยี่สิบห้านาทีนะครับถ้า สภาพฟิล์มดีกว่านี้แล้วมีบทพากย์ด้วยนะครับพวกผมคงต้องพากย์ฉายแล้วล่ะครับเพียงแต่ว่า ลักษณะอย่างนี้ ดูแล้วแสบลูกตานะครับต้องคนชอบหนังเก่าจริงๆหรือว่าคนที่รักมิตรชัยบัญชาจริงๆนะครับถึงจะทนดูจบนะครับ ใครที่ทนดูภาพแบบนี้จบได้ผมก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของช่องเราแล้วล่ะครับ รถเบนซ์ขับออกไปแล้วนะครับ เป็นการถ่ายเอาดอร์นอกสถานที่นะครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้คือครูนิรมิตนะครับผู้สร้างก็คือรัตนงามภาพยนตร์โดยคุณสุภาพประจวบเหมาะนะครับเป็นผู้อำนวยการสร้าง ตากล้องก็คือคุณอนันต์อินละออนะครับ คุณธานินลงมาจากรถนะครับผมกำลังจะดูว่าคนที่ยกมือไหว้เป็นใครนะครับยังดูไม่ออกนะครับ แต่สายสุดนั้นเป็นคุณบุษกรสาครรัตน์นะครับ น่าเสียดายนะครับเสียหายแบบนี้นะครับ ฟิล์มของบริการนาฏวัฒน์ฟิล์มที่ผมเล่ามาตอนต้นนั้นที่เราได้มาฉายก็หลายเรื่องแล้วนะครับเช่นดาวพระศุกร์เราก็ฉายไปแล้วนะครับ แล้วมีอีกหลายเรื่องนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นฟิล์มลูกหญิงนะครับลูกหญิงชยารัตนาพร นี่คุณ ใครวิ่งมานะครับ เดี๋ยวนะครับ คนที่ คุณทักษิณแจ่มผลครับ ที่ใส่แว่นตานะครับ คนที่มาด้วยนี่ คุณอุตสาหรือเปล่านะครับลองดูนะครับเดี๋ยวดูอาจจะไม่ใช่นะครับ แล้วก็ ไปหาใครครับเนี่ย อืม น่าจะเป็นเหมือนคุณเพชรรานะครับ เออใช่แล้วครับคุณเพชรราครับที่ขวามือนะครับ อ่าใช่ครับคุณเพชรราครับ นี่เป็นฟิล์มยี่ห้อดีเลยนะครับที่ ที่เก็บสีไว้ได้ นี่คือสีจริงๆจากฟิล์มหนังนะครับผมไม่ได้ตัดปรับแต่งนะครับ ถ้าอีกยี่ห้อหนึ่งถ้าเป็น Copy B นี่สีจะออกซีดๆหมดแล้วนะครับนี่เป็น ฟิล์มตัวนี้นะครับแม้ถ้าไม่ลอกนะครับคงจะสนุกแล้วครับคงจะได้พากย์กันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่า สลับข้างซ้ายหรือขวานะครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นเพชรรานั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ฟิล์มสลับมายังไม่รู้ว่าฝั่งใดถูกนะครับต้อง คอยสังเกต การใช้มือเป็นหลักนะครับ ดูคุณเพชรรานะครับ ที่ปีสองพันเจ็ดนะครับ อ่าใช่แล้วครับคุณอุษาชลานิมิตนะครับ หนังเรื่องนี้ฉายเรียกว่าฉายต้อนรับปีใหม่นะครับ ฉายส่งท้ายปีเก่าปีสองพันเจ็ดนะครับที่โรงหนังเอ็มพายแล้วก็ เป็นการต้อนรับปีใหม่นะครับ หนังไทยสิบหกมมยุคนั้นฉายที่โรงหนังเอ็มพายกันเยอะนะครับเวลาฉายก็จะพากย์กันสดๆนะครับ เพียงแต่ว่าในใบปิดโปสเตอร์หนังนี้เราค้นไม่เจอนะครับว่าเรื่องนี้ ผู้ที่ให้เสียงพากย์เป็นใครนะครับที่พากย์กันสดๆนะครับ แต่ถ้ามาหาพวกเรานะครับถ้าฟิล์มสวยกว่านี้หน่อยนะครับ ก็จะเป็นผมเป็นลุงมนัสนะครับเป็นประเทศประแตงประสุเป็นการ ช่วยกันพากย์นะครับ ผมดูยังไม่ทันนะครับภาพก็ลายไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับค่อยๆดูนะครับ เห็นคุณธานินนะครับนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนะครับ สกอตเทปสีดำแปะผ่านนะครับเป็นฟิล์มที่ เรียกว่าแทบจะไม่กล้าทำความสะอาดเลยนะครับเพราะว่าปกติก่อนจะใช้ฟิล์มหนังนี่เราต้องใช้น้ำยาทำความสะอาด เช็ดเอาฝุ่นออกก่อนนะครับแต่ว่าฟิล์มม้วนนี้ไม่กล้าเช็ดครับเพราะว่า กลัวภาพมันจะลอกออกไปหมดแล้วไม่เห็นหนังนะครับเรายอมฉายทั้งสกปรกนะครับเครื่องเรียกว่าเหมือนฝุ่นเกาะเครื่องเลยนะครับคุณประจวบฤกษ์ยามดีครับ ที่เข้ามาคุยกับคุณธนินทร์อินทเทพนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับถ้าเช็ดน้ำยาภาพเหล่านี้ก็จะหลุดออกไปเหลือแต่ขาวๆนะครับมองไม่เห็นภาพ ก็เลยต้องฉายทั้งขี้ฝุ่นนะครับ พอมีขี้ฝุ่นที่ฟิล์มนะครับเห็นไหมครับภาพก็จะสั่นๆนะครับเนื่องจากว่าประตูฟิล์มนั้น ไปบี้เอาขี้ฝุ่นที่อยู่บนเนื้อฟิล์มเก็บไว้นะครับฉายไปสักพักหนึ่งเราก็ต้องหยุดหยุดฉายก่อนนะครับเพื่อที่จะ ทำความสะอาดประตูฟิล์มนะครับยี่สิบห้านาทีนี่ฉายกันเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ภาพมานะครับ ดูคุณประจวบนะครับ คุณธนิน นี่เป็นฟิล์ม ม้วนเดียวนะครับม้วนเดียวที่ เป็นม้วนในเรื่องจริงๆนะครับสมมุติว่า เป็นฟิล์มที่มีสามม้วนนะครับนี่น่าจะเป็นม้วนที่สองนะครับ เพราะว่าหนังสมัยก่อนจริงๆแล้วต้องห้าม้วนจบนะครับม้วนหนึ่งยาวสี่สิบนาทีนะครับแล้วก็มีประมาณห้าม้วนนะครับหนังไทยสมัยก่อน ตำหนักเพชรนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับอ่านจากดูอ่านดูจากบทพากย์แล้วก็จะมีอยู่ประมาณห้าม้วนจบนะครับแต่ว่า พอฉายไปนานๆนะครับจากปีสองพันเจ็ดนะครับฉายไปมือแรกๆฉายไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงมือสุดท้ายนะครับก็จะมีการ ฟิล์มก็จะขาดหายไปนะครับอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับว่า บทพากย์ชุดนี้พิมพ์เมื่อปีสองพันสิบห้านะครับนั่นคือว่าหนังตกรุ่นมากเลยนะครับจากปีสองพันเจ็ดไปถึงปีสองพันสิบห้านะครับดูคุณธานินหล่อนะครับ เขาก็ยังฉายกันอยู่นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าหนังมันขาดไปเยอะนะครับจึงต้องมีการนำบทพากย์นั้นมาพิมพ์ขึ้นใหม่นะครับเพื่อให้นักพากย์อ่านแล้วก็พากย์กันสดๆได้นะครับไม่งั้นจะพากย์ไม่ได้นะครับ นี่ก็น่าจะสลับข้างแล้วนะครับเพราะว่าส่งผมมาทางนี้แล้วนะครับดูคุณธานินนะครับ น่าจะเปิดเพลงแล้วก็อ๋อนี่คุณประจวบนะครับเปิดเพลง แล้วก็เต้นก่อกวนนะครับคุณธานินอ่านหนังสือนะครับ หรือว่าเขาจะเล่นเป็นพี่น้องกันนะครับจริงๆผมอ่านบทพากย์มา นานแล้วนะครับลืมไปหมดแล้วนะครับว่า ว่าเป็นอะไรกันนะครับ ดูคุณธานินเล่น เขาเรียกอะไรจะเข้หรือเปล่าครับอันนี้ เห็นไหมครับเล่นเสียงดังแรงเพื่อที่จะก่อกวนคุณประจวบเหมือนกันนะครับที่เปิดแผ่นเสียงนะครับเห็นไหมครับ สมัยก่อนเวลาฉายนี่ลักษณะนี้ต้องวาง background แล้วก็วางเอฟเฟกต์กันสดๆเหนื่อยนะครับ ทุกวันนี้ผมวางในระบบคอมพิวเตอร์ก็โอ้โหเสียงปืนกว่าจะได้แต่ละนัดนะครับ แล้วถ้าวางแบบนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับดีดเนี่ยติ้ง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 เนี่ย ทีเลยนะครับต้องโคตรเมื่อยเลย เล่นอะไรของมึงวะกูจะเต้นของกู อันนี้ประจวบเวลาพากย์เสียงต้องทำแบบนี้ ธานินจะต้องทำเป็นเสียงหล่อพอสมควรนะครับ เดี๋ยวนะครับดูก่อน เสียดายนะครับเล่นต่อครับ ธานินนี่น่าจะเล่นเป็นลูกของเพชรราชาวราชนะครับเพราะว่า ในเรื่องที่ท่านเห็นไม่ปิดไหมครับคุณเพชรราชาวราชนี่จะดีดดีดตัวนี้นะครับดีดจะเข้ตัวนี้แหละครับผมเรียกจะเข้ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากให้รู้ว่าดีดอะไรแน่ๆต้องเปิดบทพากย์ห้าสิบสองหน้าอ่านดูนะครับเดี๋ยวก็จะเห็นเองแหละครับ แต่ตอนนี้ผมอ่านไปจนลืมหมดแล้วนะครับ จริงๆ กากฟิล์มชุดนี้ผมเคยลง YouTube ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ผมลงไว้สั้นมากนะครับผมตัดให้ดูแค่ประมาณไม่ถึงนาทีนะครับเพราะว่า สงสารคนดูครับเพราะว่าภาพมันลอกเยอะนะครับแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า เดี๋ยวคนดูจะไม่ชอบนะครับก็พยายามตัด เหมือนเป็นภาพนิ่งสั้นๆให้ดูนะครับเห็นคุณธานินเห็นคุณเพชรราเห็นมิตรชัยบัญชาน่าจะสั้นๆนะครับ แต่ตอนหลังมาคิดว่า ในเมื่อมันเป็นหนังเศษที่เหลืออยู่แค่นี้นะครับ เราน่าจะฉายให้หมดไปเลยเพื่อที่จะให้มันบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ของหนังเรื่องนี้เลยนะครับว่า วันนี้ที่ยังเหลือของหนังเรื่องนี้นั้นเหลืออะไรบ้างนะครับจึงทำเป็น ช่อง YouTube ช่องนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะนำเสนอด้วยวิธีการที่ ให้มันเป็นข้อมูลประวัติศาสตร์หนังไทยนะครับเพราะว่าเราจะไม่เน้นความบันเทิงอย่างเดียวแล้วนะครับจะเน้นเรื่อง ข้อมูลประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะทำให้หนังไทยแต่ละเรื่องนั้นคนไม่ลืมนะครับ สมัยก่อนเราลง YouTube เราลงแต่หนังอย่างเดียวนะครับ ก็จะทำให้หนังซึ่งไม่มีฟิล์มเหลืออยู่นั้น ไม่มีโอกาสมาลงในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ก็เลยทำเป็นคอนเซปต์ใหม่ขึ้นมาว่าวันนี้ที่ยังเหลือของหนังแต่ละเรื่องนั้นเหลืออะไรบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้มีโอกาสพูดถึงหนังไทยที่ไม่มีฟิล์มเหลืออยู่เลยนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่เป็นภาพนิ่งทั้งหมดนะครับส่วนถ้ามีฟิล์มหนังเหลืออยู่อย่างเรื่องตำหนักเพชรนี้เราก็จะมีทั้ง ภาพนิ่งนะครับแล้วก็ฟิล์มหนังที่เหลืออยู่ทั้งหมดนะครับเอามาลงให้ดูนะครับ น่าจะเป็นคุณบุษกรสาครรัตน์นะครับกับคุณ ธานินนี่ใช่แน่นอนอยู่แล้วแต่ผู้หญิงนี่ ดูยังไม่คุ้นนะครับแต่ว่าในใบปิดหนังจะบอกผู้หญิงไว้เพียงแค่ไม่กี่คนนะครับ คุณประจวบ ลงมาคุยนะครับ หนังไทยสมัยก่อนนั้นเดินเรื่องด้วยคำพูดนะครับอย่างทุกวันนี้ที่ผมทำเสียงพากย์อยู่ทุกวันนี้ผมก็เวลาดูแบบไม่มีเสียงเราจะรู้สึกว่าเหมือนดูอะไรไม่สนุกนะครับก็ตัวละครจะนั่งอย่างนี้แหละครับแล้วคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราพากย์เสียงเมื่อไหร่นะครับเราถึงจะรู้นะครับว่าเขาคุยอะไรกันเพราะว่าเดินเรื่องด้วยคำพูดนะครับแล้วก็ถ้ามีเสียงเอฟเฟกต์นะครับเสียง background ประกอบด้วยก็จะทำให้เราเรียกว่าอินไปกับหนังได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังทำเสียงหนังสิบหกมมอยู่ก็จะ เฉลี่ยออกมาฉายให้ได้เดือนละหนึ่งเรื่องนะครับก็คอยดูกันแล้วกันนะครับ คุณประจวบครับ เล่นหนวกหู ฉันเล่นเองก็ได้อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับเล่นเองดีกว่า ใครมา เด่นครับติ๊ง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  <laughs> ออกแนวตลกครับ คุณเนรมิตนะครับผู้กำกับนะครับ ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ อ๋อน่าจะไปตามมาแล้วครับ ตอนนี้ผู้หญิงสองคน ถ้าอย่างนี้ก็จะต้องเป็น คุณบุษกรสครรัตน์อยู่ซ้ายนะครับตรงกลางจะเป็นคุณอุษาชลานิมิตรแล้วก็ถัดมาจะเป็นคุณธานินทร์อินทรเทพนะครับแล้วคุณประจวบก็ เปิดประตูออกมานะครับ ดูนะครับว่า เราจะเห็นอะไรจากหนังไปแค่ไหนนะครับ จริงๆถ้าเราหยุดภาพนิ่งตรงที่ชัดที่สุดแล้วเราแค่เป็นภาพมาดูเฉยๆนะครับเราก็จะ เห็นว่าหนังเหมือนสวยนะครับแต่จริงๆไม่เสียดายนะครับ ลักษณะเช่นนี้คือโดนละอองความชื้นนะครับเข้าไปในเนื้อฟิล์มนะครับแล้วก็ทำให้เยื่อฟิล์มนั้นค่อยๆลอกออกมานะครับ หนังไทยหลายเรื่องนะครับที่เป็นหนังสิบหกมมและหนังสามสิบห้ามมที่เราไปเจอฟิล์ม ก็จะเจอฟิล์มในลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นสามสิบห้ามมเจอลักษณะนี้ก็จะไม่ฉายแล้วนะครับเพราะว่าฟิล์มจะกรอบทันทีนะครับ คุณกิ่งดาวดารณีครับเดินเข้ามานะครับ อยู่ซ้ายนะครับคุณกิ่งดาวนะครับ นี่ที่ฉายได้เพราะว่าเป็นหนังสิบหกมมนะครับ ไม่ใช่ว่าฟิล์มสิบหกมมจะทนนะครับแต่ว่าระบบเครื่องฉายของหนังสิบหกมมนั้นเดินนิ่มนะครับ ภาพก็จะไม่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 แตกนะครับ ไม่ปรินะครับแต่เป็นถ้าเป็นฟิล์มม้วนเดียวกันนี่ถ้าเป็นฟิล์มสามสิบห้ามมก็คือฉายไม่ผ่านเครื่องแล้วนะครับก็ต้องโยนทิ้งอย่างเดียวแล้วครับ ทีนี้เรามาดูต่อนะครับ ที่ยืน ถัดจากคุณธานินใครเอ่ยนะครับ ใครดูมาถึงตรงนี้ได้ผมก็ถือว่าเก่งแล้วครับที่ ทนดูในสิ่งซึ่ง บางคนเขาไม่ดูเลยนะครับเขาโยนทิ้งไปเลยนะครับ <laughs> ท่านคิดดูเวลา ผมฉายอยู่อย่างนี้นะครับ ทั้งขี้ฝุ่นนะครับทั้งกลิ่นของฟิล์มที่เหม็นอับๆนะครับเข้าจมูกนะครับ ก็จะสำเร็จออกมาเป็น ไฟล์หนังให้ท่านดูได้แต่ละไฟล์นะครับก็ เรียกว่าต้องเหนื่อยนะครับ คนที่นอนนั้นคือคุณทักษิณจำผลนะครับน่าจะเล่นเป็นพ่อแล้วนะครับอย่างนี้ แล้วก็ ใครตรงกลางนะคุณเพชรรานะครับ เดี๋ยวนะครับผมดูผู้หญิงมันจะคุ้นๆหน้าแล้วครับ จะคุณอุษาหรือเปล่า โอ้โหยากนะครับ คือฟิล์มฟิล์มเรื่องนี้นะครับสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับบางทีเราเห็นดารา แต่ละคนนั้นเราเห็นตอนที่เขาอายุมากขึ้นนะครับมันจะจำทรงหน้ายาก อันนี้ก็เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะครับ เห็นไหมครับสลับไปทางนู้นทางซ้ายทางขวานะครับ รถออกมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวนะครับ เหมือนมีรถเข้ามาแล้วมีคนไปดูนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องเป็นคุณอุษาแล้วครับที่ ทรงแบบนี้นะครับ เพชรราอุษาทักษิณนะครับเรียงกัน หนังสมัยก่อนนั้นเวลาถ่ายทำนี่ บางท่านบอกว่า ถ้าไม่รู้เรื่องย่อให้ไปถามดารานะครับก็ต้องเรียนตรงๆเลยนะครับว่าดาราแต่ละคนที่ถ่ายหนังนั้นจะถ่ายเฉพาะฉากของตัวเองนะครับไม่มีโอกาสจะมา ล่วงรู้ฉากคนอื่นที่ตัวเองไม่ได้เล่นนะครับฉะนั้นก็จะ ไม่ทราบเรื่องหนังไม่ทราบเรื่องหนังเกือบทั้งหมดนะครับเพราะว่าจะรู้แต่ฉากที่ตัวเองแสดงเท่านั้นนะครับ เราต้องค้นหาจากนิตยสารหนังสือดาราสมัยก่อนนะครับที่ ลงโฆษณาไว้นะครับ คุณธานินนะครับ แต่ผู้หญิงไม่ทราบครับ ไม่ทราบจริงๆนะครับ แต่แต่เท้าขวาสุดนั่นคุณอุษาแล้วครับ หนังห้าม้วนนะครับสุดท้ายฉายไปจนถึงหนังล่าสุดหนังขอข้าวนะครับหนังขยา ก็จะเหลืออยู่ประมาณสักสามม้วนนะครับที่เราเจอมาในส่วนใหญ่นะครับ บางเรื่องเราก็เจอสองม้วนจบนะครับ อย่างเช่นรักข้ามขอบฟ้าเราก็เจอสองม้วนจบนะครับ ขุนตาลก็สามม้วนจบแต่เป็นม้วนสั้นๆนะครับ คุณเพชรรานะครับ มีขำด้วยครับ เดินเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ ในบ้านถ้าเป็น มีกระจกแล้วก็มีต้นไม้อยู่ข้างนอกอย่างนี้นะครับน่าจะเป็นโรงถ่ายนะครับ สมัยก่อนหนังไทยสิบหกมมนี่ ถ่ายในโรงถ่ายเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าจะถ่ายในบ้านก็ ใช้สถานที่ส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่วังละโวนะครับในการถ่ายทำหนังนะครับ นี่น่าจะเป็นโรงถ่ายนะครับ แต่ว่าเวลา เจาะสถานที่ด้านนอกเมื่อกี้ธานินนะครับเห็นรูปแม่ตัวเองนะครับคุณเพชรรานะครับ เวลาเจาะด้านนอกนี่ก็ไปเจาะสถานที่ด้านนอกนะครับ หนังบางเรื่องเวลาเราดูเราถึง คือถ้าเราดูใบ้ๆนะครับเราจะเหมือนกับเห็นว่าหนังไม่ค่อยสมจริงนะครับเพราะว่าเรา เราไม่เห็นตัวละคร พูดนะครับเราไม่ได้ยินเสียงตัวละครพูดเราไม่เห็น เสียงเอฟเฟกต์ไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ไม่ได้ยินเสียง background นะครับเราก็จะ สังเกตดูภาพนะครับแต่ถ้าเมื่อใดที่พากย์เสียงเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ วางเอฟเฟกต์วาง background นะครับมันก็จะทำให้เราเพลินไปกับหนังนะครับ หนังเป็นเรื่องของศิลปะการตัดต่อนะครับสมัยก่อน จะมีตากล้องเพียง คนเดียวนะครับแล้วก็ถ่ายเพียงกล้องเดียวนะครับ ถ้าท่านเห็น ในหนังสิบหกมมแบบนี้นะครับเปลี่ยนมุมอย่างนี้นะครับนั่นนั่นก็คือเขา take ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งกล้องใหม่ถ่ายในมุมนี้นะครับ พอถ่ายมุมนี้เสร็จอยากจะถ่ายหน้าคุณเดี๋ยวคอยดูฉากต่อไปนะครับนี่ทักษิณเป็นคนพูดแล้วนะครับ พอพูดพูดเสร็จถ้าจะให้อ่าอีกมุมนี้นะครับ เห็นไหมครับมุมนี้ก็ถอนกล้องออกมาแล้วก็ถ่าย แต่ทีนี้ถ้าจะเจาะหน้าธานิน ก็ต้องตั้งกล้องใหม่อีกทีหนึ่งนะครับดาราจะต้องแสดงซ้ำกันนะครับ เวลาถ่ายหนังนี่หนังสิบหกมมสมัยก่อนนั้นดาราไม่จำเป็นต้องจำบทเยอะนะครับเพราะว่าจะมีคนบอกบทเป็นคนบอกให้นะครับเพราะว่าการถ่ายหนังสิบหกมมนั้นไม่มีการบันทึกเสียงไว้ในฟิล์มนะครับจะต้องมาพากย์กันทีหลังนะครับ ฉะนั้นเวลาถ่ายหนังผู้กำกับก็จะบอกกับตัวดาราว่า วันนี้แสดงเป็นอะไรแบบไหนอย่างไรฉากนี้จะเป็นอย่างไรอย่างเช่นฉากนี้นะครับถ้าจะถ่ายบอกบท คนที่ยืนบอกบทก็จะอยู่นอกเฟรมนะครับยืนอยู่ใกล้ๆนั่นแหละครับยืนอยู่ข้างนอกนอกเฟรมนะครับกล้องจะถ่ายไม่ติด และธานินก็จะต้องรู้ว่าวันนี้ต้องมาคุยกับแม่ตัวเองแบบนี้นะครับ จำได้เราๆแล้วนะครับว่าจะต้องพูดอะไรมาแต่จะมีคนบอกบทก่อนนะครับเขาก็จะ รอฟังบทแล้วก็พูดออกไป ปรับอารมณ์นิดนึงนะครับ นั่นคือการถ่ายหนังสิบหกมมสมัยก่อนนะครับ จะต่างกับละครในปัจจุบันซึ่งจะต้องจำบทให้แม่นนะครับเพราะมีหลายกล้องนะครับต้องตัดสลับกันต้องรับต้องส่งกัน อันนี้ก็ น่าจะผิดข้างแล้วครับเห็นกระเป๋าเสื้ออยู่ฝั่งเดียวกันกับทางนี้นะครับจริงๆต้องอีกทางหนึ่งนะครับ ทั้งม้วนจะยาวประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ น่าจะผ่านมาเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ ถ้าใครยังดูอยู่นี่ก็ ต้องขอบคุณแล้วครับ บางคนโอ้โหภาพนี้สวยนะครับถ้าไม่เสียนะครับ อันนี้ถูกข้างแล้วนะครับใช้มือข้างนี้ ประจวบนี่ก็สำราญตลอดเลยนะครับ น่าเสียดายนะครับถ้ามีโอกาสพบฟิล์มอีกนะครับ ยังมีหนังไทยอีกหลายเรื่องนะครับที่ผมเจอฟิล์มพวกเราเจอฟิล์มในลักษณะเช่นนี้นะครับซึ่ง แรกๆก็ไม่กล้าฉายแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเอามาฉายให้หมดนะครับเพื่อที่จะทิ้งเป็นข้อมูลไว้ให้คน ค้นคว้านะครับว่า หนังเรื่องนี้เคยมีอยู่จริงเคยฉายจริงแล้ววันนี้เหลืออะไรบ้างนะครับ อย่างนี้น่าจะ เมื่อกี้เห็นไหมครับ น่าจะผิดข้างนะครับ ว่าน่าจะใช้มืออีกข้างหนึ่ง อ้าว <laughs> อะไรดูไม่ทัน โอ้โหภาพลอกเยอะนะครับ ลอกแบบนี้เวลาจะตัดออกนี่มันตัดยากนะครับ เพราะว่า ถ้าตัดก็คือต้องตัดหมดแล้วครับเพราะว่า จะเอาไว้แค่ภาพแค่นี้บางทีมัน มันประมาณสองวิสามวินี่มันจะดูไม่ทันนะครับแต่ถ้าเราดูไปเรื่อยๆอย่างนี้เราจะมองความมีความรู้สึกว่า เราเห็นสีเสื้อเราเห็นสีหน้าของดาราแต่ละคนนะครับ นี่ประจวบนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูมาจนถึงท้ายสุดของเรื่องตำหนักเพชรกับวันนี้ที่ยังเหลือครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ